พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมวดหนึ่ง มาตรฐานทางจริยธรรมและประมวลจริยธรรม มาตรา ห้า มาตรฐานจริยธรรมคือหลักเกณฑ์การประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ มาตรา หก ให้องค์กรกลางบริหารบุคคลของหน่วยงานของรัฐ มีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในความรับผิดชอบ มาตรา เจ็ด เพื่อให้การจัดทำประมวลจริยะในภาครัฐมีมาตรฐานทางจริยธรรมในระดับเดียวกัน หมวด สอง คณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรม มาตรา แปด ให้มีคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมคณะหนึ่ง โดยเรียกว่า กมจ มาตรา เก้า กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิต้องมีความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ ด้านการส่งเสริมจริยธรรม ด้านกฎหมาย ด้านการบริหารบุคคล ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ หรือด้านอื่นใดอันจะเป็นประโยชน์แก่การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ กมจ โดยมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มาตรา สิบ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละสามปี เมื่อครบกำหนดตามวาระในวรรคหนึ่ง มาตรา สิบเอ็ด นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามวาระ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่ง มาตรา สิบสอง ในกรณีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิพ้นจากตำแหน่งก่อนวาระหรือในกรณีที่นายกรัฐมนตรีแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพิ่มขึ้นในระหว่างที่กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งแต่งตั้งไว้แล้วยังมีวาระอยู่ในตำแหน่ง มาตรา สิบสาม กมจ มีหน้าที่และอำนาจ มาตรา สิบสี่ เพื่อให้การดำเนินจัดทำประมวลจริยธรรมและข้อกำหนดจริยธรรมตามมาตรา หก เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสอดคล้องกับมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อเป็นประโยชน์ในการดำเนินงานตามหน้าที่และอำนาจตามมาตรา สิบสาม มาตรา สิบห้า ให้กมจ จัดให้มีการทบทวนมาตรฐานทางจริยธรรมตามมาตรา ห้า ทุกห้าปี หรือในกรณีที่มีความจำเป็นหรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป กมจ จะพิจารณาทบทวนในรอบระยะเวลาเร็วนั้นก็ได้ มาตรา สิบหก การประชุม กมจ ต้องมีกรรมการมาประชุมไม่น้อยกว่าหนึ่งกึ่งของจำนวนกรรมการทั้งหมดเท่าที่มีอยู่จึงเป็นองค์ประชุม มาตรา สิบเจ็ด ในการปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ กมจ มีอำนาจแต่งตั้งคณะอนุกรรมการหรือคณะทำงาน เพื่อพิจารณาหรือดำเนินการตามที่กมจ มอบหมายได้ มาตรา สิบแปด ให้ประธานกรรมการ กรรมการ ประธานอนุกรรมการ และอนุกรรมการได้รับเบี้ยประชุมและประโยชน์ตอบแทนอื่นตามที่กระทรวงการคลังกำหนด โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี หมวด สาม การรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ มาตรา สิบเก้า เพื่อประโยชน์ในการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการ มาตรา ยี่สิบ ให้องค์การบริหารบุคคลแต่ละประเภทและองค์กรตามมาตรา หก วรรคสอง มีหน้าที่กำกับดูแลการดำเนินการกระบวนการรักษาจริยธรรม และการประเมินผลการปฏิบัติงานตามประมวลจริยธรรม มาตรา ยี่สิบเอ็ด เมื่อกมจ.ได้ประกาศกำหนดหลักเกณฑ์การจัดทำประมวลจริยธรรมตามมาตรา สิบห้า มาตรา ยี่สิบสอง บรรดาประมวลจริยธรรมกฎระเบียบหรือหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีใช้บังคับอยู่ในวันก่อนวันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับให้มีผลใช้บังคับดังต่อไป ข้อสอบกพนะครับ พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีวัตถุประสงค์ตามข้อใด ข้อ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมของสังคม ข้อ สอง ใช้เป็นหลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรม ข้อ สาม เป็นกลไกตรวจสอบรักษามาตรฐานทางจริยธรรม ข้อ สี่ ป้องกันการทุจริตและประพฤติชอบในวงการราชการ เฉลยนะครับ ตอบข้อ สอง เนื่องจากรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตรา เจ็ดสิบหก วรรคสาม บัญญัติให้รัฐจัดให้มีมาตรฐานทางจริยธรรม เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆ ซึ่งจะต้องไม่ต่ำกว่ามาตรฐานทางจริยธรรมดังกล่าว ข้อต่อไปนะครับ ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับพรบมาตรฐานทางจริยธรรม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง องค์กรการบริหารส่วนบุคคล องค์กรอิสระไม่ต้องนำมาตรฐานทางจริยธรรมไปใช้ในการประกอบการจัดทำประมวลจริยธรรม สอง หน่วยงานธุรการของศาลมิใช้หน่วยงานของรัฐ สาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการมาตรฐานทางจริยธรรมต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ปี และ สี่ สภากลาโหมมีหน้าที่จัดทำประมวลจริยธรรมสำหรับข้าราชการและข้าราชการพลเรือนกลาโหม คำตอบนะครับ ตอบ หนึ่ง มาตรา เจ็ด แม้หน่วยงานธุรการขององค์กรอิสระมิใช่หน่วยงานของรัฐตามพรบมาตรฐานทางจริยธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แต่มาตรา เจ็ด แห่งพรบดังกล่าวบัญญัติให้นำมาตรฐานทางจริยธรรมตามพรบนี้ไปใช้ประกอบพิจารณาจัดทำประมวลจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มีอยู่ในความรับผิดชอบ เพื่อให้การจัดทำประมวลจริยธรรมในภาครัฐมีมาตรฐานทางจริยธรรมในระดับเดียวกันครับ